ค่ะสวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาสอนเทคนิคการพับเหรียญโปรยทานในรูปแบบใหม่อีกแบบนะคะ ก่อนที่เราจะไปชมเทคนิคการพับเหรียญโปรยทานนะคะ ก่อนอื่นฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ค่ะลักษณะเหรียญโปรยทานที่พับสำเร็จรูปนะคะ ก็จะได้ตามภาพค่ะ ก่อนอื่นนะคะเราก็จะต้องเตรียมวัสดุอุปกรณ์นะคะ โดยเราจะใช้ริบบิ้นจำนวนสี่คู่นะคะ แต่ละคู่จะมีความยาวคู่ละ หนึ่งร้อยสิบห้า เซนติเมตรถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตรก็ได้ค่ะ จากนั้นเราก็จะพับครึ่งนะคะ เว้นระยะห่างที่ปลายประมาณหนึ่งนิ้วค่ะ ประมาณนี้ค่ะ และจากนั้นนะคะเราก็จะแยกริบบิ้นออกจากกันเป็นคู่ค่ะ โดยเราจะหยิบเส้นที่มีความยาวขึ้นด้านบนนะคะ โดยเราจะแยกคู่ที่หนึ่งและคู่ที่สองออกมาก่อนค่ะ โดยนะคะเราจะหยิบคู่ที่หนึ่งขึ้นมา แล้วก็ตามด้วยคู่ที่สองประกบกับคู่ที่หนึ่งนะคะ ประมาณนี้ค่ะ และจากนั้นเราก็จะหยิบคู่ที่สามนะคะ ขึ้นมาประกบกับคู่ที่สองค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ และจากนั้นคู่ที่สี่นะคะ เราจะหยิบขึ้นมานะคะ แต่เราจะนำส่วนที่เราพับครึ่งค่ะ สอดเข้าไปในช่องที่หนึ่งนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ สอดเข้าไปในช่องที่หนึ่งนะคะ แล้วก็คล้องในคู่ที่สามนะคะ แล้วเราค่อยๆดึงริบบิ้นแต่ละด้านเข้าหากันค่ะ จากนั้นเมื่อเราดึงริบบิ้นแต่ละด้านเข้าหากันนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราจะทำฐานแปดค่ะ โดยเราจะหยิบเส้นที่อยู่ด้านบนค่ะ พับเฉียงไปทางด้านขวามือนะคะ ไล่วนทำไปจนครบสี่คู่เลยนะคะ ค่ะ เมื่อถึงคู่ที่สี่นะคะ คู่ที่สี่เราจะสอดเข้าไปใต้เส้นนะคะ ของคู่แรกค่ะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วเราค่อยดึงริบบิ้นเข้าหากันนะคะ ค่ะ เมื่อเมื่อเราดึงริบบิ้นเข้าหากันแล้วนะคะ เราค่อยๆกดริบบิ้นให้เกิดความแน่นค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะเริ่มทำฐานแปดค่ะ โดยเราจะหยิบเส้นใดเส้นหนึ่งขึ้นมาก่อนนะคะ ค่ะ เมื่อเราหยิบคู่แรกขึ้นมาก่อนแล้วนะคะ เราจะไล่วนไปทางด้านขวามือ โดยหยิบคู่ที่สองมาประกบกับคู่ที่หนึ่งค่ะ แล้วก็ตามด้วยคู่ที่สามมาประกบกับคู่ที่สองนะคะ แล้วก็ตามด้วยคู่ที่สี่ค่ะนำมาประกบกับคู่ที่สาม จากนั้นสังเกตว่าเส้นด้านบนจะมีสี่คู่นะคะ เราจะหยิบคู่แรกวางลงไปด้านล่าง แล้วก็หยิบคู่ด้านล่างขึ้นมาทับด้านบน อันนี้คือครั้งที่หนึ่งค่ะ และคู่ที่สองเราก็หยิบ เส้นด้านบนลงไปด้านล่าง เส้นด้านล่างขึ้นมาทับด้านบนก็จะเป็นคู่ที่สองค่ะ และคู่ที่สามนะคะ เราก็จะหยิบเส้น ด้านบนวางลงไปด้านล่าง แล้วก็เส้นด้านล่างขึ้นมาทับด้านบนค่ะ จะเป็นคู่ที่สามค่ะ และคู่ที่สี่นะคะ แล้วก็หยิบเส้นด้านบนวางลงไปด้านล่าง แล้วก็เส้นด้านล่างขึ้นมาทับด้านบนนะคะ และสังเกตว่าเส้นด้านบนจะมีสี่คู่นะคะ ค่ะ เราจะหยิบเส้นแรกนะคะ วางลงไปด้านล่างนะคะ และเส้นที่สองหรือคู่ที่สองค่ะ เราจะสอดเข้าไปในห่วงแรกประมาณนี้ค่ะ และคู่ที่สามค่ะ เราก็จะสอดเข้าไปในห่วงแรกนะคะ แต่ไปโผล่ในห่วงที่สองค่ะ และคู่ที่สี่ค่ะ เราก็จะสอดเข้าไปในห่วงแรกเหมือนเดิมค่ะ แต่ไปโผล่ในห่วงที่สามนะคะ จากนั้น นะคะ เราก็จะดึงริบบิ้นเข้าหากันค่ะ แต่ละด้านเข้าหากันเลยนะคะ โดยเราจะใช้มือด้านซ้ายเราช่วยประคองค่ะ ค่ะ เมื่อเราดึงริบบิ้นเข้าหากันแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะกลับด้านค่ะ เพื่อทำการสอดกลีบนะคะ ลักษณะของการสอดกลีบนะคะ เราจะหยิบเส้นใดเส้นหนึ่งนะคะ วางทับไปทางด้านหน้า โดยเราจะเว้นระยะห่างประมาณสี่เส้นนะคะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วเราก็จะหยิบเส้นใดหรือคู่ใดขึ้นมานะคะ แล้วก็จะวางทับไปทางด้านหน้า เว้นระยะห่างประมาณสี่เส้นนะคะ เราก็จะไล่วนไปทางด้านซ้ายมือ วางทับไปเรื่อยๆ จนกว่าว่าจนกว่าสังเกตว่าเส้นด้านบนจะเหลือสี่เส้นนะคะ ค่ะ เมื่อเราวางทับแล้วนะคะ เส้นด้านบนจะเหลือสี่เส้นนะคะ เราก็จะหยิบเส้นแรกนะคะ ที่อยู่ฝั่งทางด้านซ้ายมือค่ะ ประมาณนี้ค่ะ สอดกลีบเข้าไปในช่องแรกนะคะ โอเคค่ะ แล้วค่อยดึงริบบิ้นเข้าหา จากนั้นคู่ที่สองก็เหมือนเดิมค่ะ เราก็จะสอดกลีบเข้าไปในห่วงแรกนะคะ แต่ไปโผล่ในห่วงที่สอง นะคะ ประมาณนี้ค่ะ และคู่ที่สามเราก็จะสอดกลีบเข้าไปในห่วงแรกนะคะ แต่ไปโผล่ในห่วงที่สามค่ะ แล้วคู่ที่สี่ค่ะ เราก็จะสอดกลีบเข้าไปในห่วงแรกนะคะ แต่ไปโผล่ในห่วงที่สี่นะคะ ประมาณนี้ค่ะ โอเค จากนั้นเราก็จะค่อยๆดึงริบบิ้นเข้าหากันนะคะ เพื่อให้เกิดความแน่น ค่ะ เมื่อริบบิ้นเราเกิดความแน่นแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะกลับด้านเพื่อทำการสอดกลีบนะคะ ค่ะ เมื่อเรากลับด้านมาแล้วนะคะ เราก็จะสอดกลีบริบบิ้นอีกครั้งหนึ่งค่ะ ลักษณะของการสอดเก็บนะคะ เราก็จะเป็นระยะห่างประมาณสามเส้นนะคะ ประมาณนี้ค่ะ โอเคค่ะ เราก็จะไล่วนนะคะ ทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบแปดเส้นเลยนะคะ ค่ะเมื่อเราสอดเก็บนะคะจนครบนะคะแปดเส้นแล้วนะคะ จากนั้นขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็จะกลับด้านขึ้นมานะคะ ค่ะเมื่อเรากลับด้านขึ้นมาแล้วนะคะ เราก็จะทำกลีบดอกด้านในนะคะ ประมาณนี้ค่ะ โดยเราจะหยิบเส้นใดเส้นหนึ่งขึ้นมาก่อนเลยนะคะ ค่ะลักษณะของการพับนะคะ เราจะพับริบบิ้นเข้าไปด้านในให้พอดีกับเส้นริบบิ้นนะคะ แล้วเราจะม้วนปลายนะคะ ม้วนปลายนะคะ สอดใต้เส้นถัดไปนะคะ และเราจะสอดให้โผล่ระยะห่างประมาณสี่เส้นนะคะ สังเกตทางด้านซ้ายมือนะคะ แล้วค่อยๆดึงริบบิ้นเข้าหา ประมาณนี้ค่ะ และเราก็จะไล่วนทำไปทางด้านขวามือนะคะ เส้นที่สองค่ะ เราก็จะพับเข้าไปด้านในให้พอดีกับเส้นริบบิ้นนะคะ และเราก็จะสอด เก็บในช่องถัดไป โดยเราจะเว้นระยะห่างทางด้านซ้ายมือ ประมาณสี่เส้นนะคะ โอเคค่ะ เราก็จะทำลักษณะแบบนี้ค่ะ ไล่วนทำซ้ำไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบแปดกลีบเลยนะคะ ค่ะ เมื่อเราสอดกลีบจนครบแปดกลีบแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะจัดริบบิ้นให้เกิดความสวยงามนะคะ สังเกตว่าเส้นด้านข้างให้พับพอดีกับเส้นริบบิ้นนะคะ ประมาณนี้ค่ะ และขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะทำการสอดเก็บนะคะ โดยเราจะเป็นระยะห่างประมาณสามเส้นนะคะ และเราก็จะไล่วนทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบแปดเส้นเลยนะคะ ค่ะ เมื่อเราสอดเก็บจนครบแปดเส้นแล้วนะคะ หรือแปดคู่แล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะกลับด้านขึ้นมานะคะ เมื่อเรากลับด้านขึ้นมาเราก็จะจัดกลีบอีกครั้งนะคะ ให้สวยงามนะคะ ประมาณนี้ค่ะ และขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะทำกลีบรอบข้างประมาณนี้ค่ะ เราจะหยิบเส้นใดเส้นหนึ่งนะคะ ม้วนเข้าไปด้านในค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ม้วนเข้าไปด้านใน แล้วก็สอดนะคะ ใต้เส้นด้านหน้า สอดเข้าไปในรูช่องใต้เส้นด้านหน้าประมาณนี้ค่ะ แล้วค่อยๆดึง โอเคค่ะ เราก็จะไล่วนไปทางด้านขวามือนะคะ เส้นที่สองเราก็จะทำลักษณะเหมือนเดิมนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ โอเคค่ะ เราก็จะไล่วนทำซ้ำไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบแปดกลีบเลยนะคะ ค่ะ เมื่อเราสอดกลีบรอบข้างจนครบแปดกลีบแล้วนะคะ จากนั้นนะคะ ก่อนที่เราจะทำกลีบรอบข้างอีกครั้งหนึ่ง เราก็จะจัดนะคะ หรือดึงริบบิ้นเข้าหาให้เกิดความสวยงามนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ และขั้นตอนต่อไปเราจะทำกลีบรอบข้างนะคะ เราจะหยิบเส้นใดนะคะ เส้นหนึ่งขึ้นมานะคะ กลีบรอบข้างกลีบแรกค่ะ ค่ะ เราจะพับเข้าไปด้านในนะคะ แล้วก็จะม้วนออกมาด้านนอก พับออกม้วนออกมาด้านนอกประมาณนี้ค่ะ ใช้มือด้านซ้ายเรากดไว้นะคะ ประมาณนี้ค่ะ ให้เป็นรูปทรงกลวยนะคะ แล้วเราก็จะม้วนออกมาด้านนอกนะคะ แล้วเราก็จะสอดกลีบนะคะ ข้ามไปหนึ่งเส้นนะคะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วเราค่อยๆดึงริบบิ้นออกมาด้านนอกนะคะ เราพยายามจัดกลีบนะคะ โอเคค่ะ อันนี้คือเส้นแรกนะคะ หรือคู่แรกค่ะ โอเคค่ะ คู่ที่สองเราก็จะไล่วนไปทางด้านซ้ายมือนะคะ พับริบบิ้นเข้าไปด้านใน แล้วก็ม้วนออกมาด้านนอกให้เป็นรูปทรงกลวยหรือสามเหลี่ยม ใช้มือด้านซ้ายประคอง แล้วก็ม้วนปลายออกมาด้านนอก นะคะ แล้วก็สอดนะคะ ข้ามไปสอดกลีบในช่องถัดไปนะคะ หรือเราจะข้ามไปหนึ่ง หนึ่งเส้นนะคะ ประมาณนี้ค่ะ เราก็จะไล่วนทำซ้ำไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบแปดคู่หรือแปดกลีบเลยนะคะ ค่ะ เมื่อเราสอดเก็บจนครบแปดกลีบแล้วนะคะ เราก็จะจัดกลีบนะคะให้เกิดความสวยงาม นะคะ และขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะสอดเก็บนะคะ ค่ะ เราจะสอดเก็บนะคะ โดยเราจะหยิบเส้นใดหรือคู่ใดคู่หนึ่งขึ้นมานะคะ และเราจะพับ ไปทางด้านหน้านะคะ สอดในเส้นถัดไปประมาณนี้ค่ะ แล้วเราค่อยๆดึง โอเคนะคะ เราก็จะไล่วนทำไปเรื่อยๆนะคะ ทางด้านซ้ายมือจนกว่าจะครบแปดเส้นหรือแปดคู่นะคะ ค่ะ เมื่อเราสอดเก็บจนครบแปดคู่แล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราจะทำกลีบด้านนอกอีกครั้งหนึ่งนะคะ ลักษณะของกลีบก็จะประมาณเนี้ยค่ะ เราก็จะหยิบคู่ใดคู่หนึ่งพับออกมาด้านนอก แล้วก็ม้วนเป็นรูปทรงกลวย แล้วเราก็จะสอดเก็บในเส้นถัดไปนะคะ บนเส้นนั้นนะคะ โอเคค่ะ แล้วค่อยๆดึงริบบิ้นเข้าหาตัวเอง ก็จะได้ประมาณเนี้ยค่ะ เราก็จะไล่วนทำซ้ำนะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะครบแปดกลีบหรือแปดคู่เลยนะคะ ค่ะ เมื่อเราสอดกลีบรอบข้างครั้งที่สองจนครบแปดกลีบแล้วนะคะ เราก็จะได้ลักษณะเหรียญโปรยทานตามภาพค่ะ และขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เรานะคะก็จะตัดในส่วนที่ริบบิ้นเหลืออยู่นะคะ ประมาณนี้ค่ะ เราจะพับนะคะริบบิ้นเข้าไปด้านในให้พอดีกับเส้นนั้นนะคะ แล้วเราค่อยๆตัดริบบิ้นออกในส่วนที่เหลือ แล้วก็จะสอดเก็บใต้เส้นนั้น โอเคค่ะ เราก็จะไล่วนลักษณะทำซ้ำแบบนี้ค่ะ ไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบแปดคู่เลยนะคะ ค่ะเมื่อเราสอดเก็บริบบิ้นจนครบแปดคู่แล้วนะคะ เราก็จะได้ลักษณะการพับเหรียญโปรยทานที่เสร็จสมบูรณ์นะคะ ตามภาพประมาณนี้ค่ะ โอเคค่ะ เมื่อเพื่อนๆเข้ามาชมคลิปแล้วนะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ และอยากฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณค่ะ